สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเผยภาพหีบบรรจุร่างแตงโมนิดาสุดงามแฝงไปด้วยความหมายวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม หกห้า สุริยาหีบศพคลองหลวงหรือบริษัทสุริยาฟิวเนอรัลจำกัดผู้สื่อข่าวเปิดใจนายวิโรจน์สุริยะเสนีหรือหนุ่มทายาทรุ่นที่สองของสุริยาหีบศพผู้รับผิดชอบการจัดการทำโลงศพดาราสาวแตงโมนิดาก่อนถึงพิธีฌาปนกิจที่คริสตจักรเมธอดิสต์จังหวัดปทุมธานีในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้นายวิโรจน์เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้มีผู้ใหญ่และเพื่อนของแตงโมเตรียมหีบไว้หลายใบโดยตนเสนอแบบให้ศาสตราจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์ประธานมูลนิธิคริสตจักรคณะแบปติสต์หลังนางพนิดาแม่แตงโมระบุว่าอยากให้ใส่ภาพของแตงโมไว้บนหีบและให้อาจารย์เป็นผู้ตัดสินใจและคอยให้คำแนะนำต่างๆเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ซึ่งเมื่ออาจารย์ได้เห็นแบบหีบของสุริยาก็บอกว่าทำด้วยหัวใจซึ่งเลือกให้สุริยาเป็นผู้ผลิตหีบนายวิโรจน์เปิดเผยว่าจากนั้นทีมงานใช้เวลาในการออกแบบรวบรวมข้อมูลหนึ่งสัปดาห์และใช้เวลาผลิตหนึ่งเดือนโดยแตงโมเองชอบดอกกุหลาบและดอกทิวลิปจึงนำมาใช้สื่อแทนสัญลักษณ์และตัวตนของเขาคือความสวยงามอบอุ่นอ่อนโยนและมีลายดอกไม้รอบหีบทั้งหมด หนึ่งพันเอ็ด ดอกโดย หนึ่งพัน ดอกจะแทนความรักจากแฟนคลับและเพื่อนอบอุ้มกรอบรูปแทนผลแตงโมกลางหีบส่วนดอกสุดท้ายจะแทนตัวแตงโมหัวหีบจะมีดอกกุหลาบตูมแทนการเริ่มต้นใหม่ส่วนท้ายหีบเป็นดอกกุหลาบบานแทนการร่วงโรยสำหรับเทคนิคการทำหีบใบนี้ใช้วิธีออกแบบลายดอกไม้ด้วยการวาดมือบนคอมพิวเตอร์ซึ่งมีความยากมากและเป็นการทำครั้งแรกนายวิโรจน์กล่าวว่าตัวหีบจะมีสีขาวและสีโอโรสซึ่งเป็นสีที่แตงโมชอบส่วนภายในโลงตอนแรกได้ดีไซน์เป็นผ้ากำมะหยี่แต่เนื่องจากไม่มีสีโอรสจึงใช้ผ้าไหมแทนพร้อมเย็บลูกปัดมุกรอบโลงตามที่แม่แตงโมแนะนำว่าให้ใช้อะไรที่เรียบง่ายซึ่งเป็นความรักที่ไม่หวังผลตอบแทนการสร้างโลงใช้เวลาในการออกแบบประมาณหนึ่งสัปดาห์ปรับเปลี่ยนในส่วนรายละเอียดจนเสร็จก่อนใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนแม้เวลาจำกัดแต่ก็ทำเต็มที่ร่างแบบด้วยการเขียนมือวาดออกแบบออกมาเองและนำเข้าเครื่องแกะใช้เวลาแกะประมาณสิบวันโดยไม่มีการพักเครื่องเลยแล้วก็ผลงานออกมาเป็นไปตามที่ต้องการท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ